วันนี้เราจะมาดูโปรกันครับ
เมื่อกี้มันสุดแล้วเหี้ยนี่สุดกว่า
ในหมวกดีๆนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยแค่มันลากมันก็แหลกแล้วอะแหวนดูดิ ดูมันเดินยังแหลกเลยไอ้สัตว์
เด็กอย่างนั้นไอ้เหี้ยใครโปรโลใครโปรแพงกว่าชนะ ไอ้เหี้ย มันเกินอ่ะมันไม่ใช่อ่ะไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใช่แรงอุ้ยอย่ามาแรงแรงดาวนี่ไม่ work แล้ว อืมดีดีดี
บีบีโปมันยิงทะลุมา
เพิ่มอยู่ไหนวะ
กูไปดูเพื่อนกันนะ ไอ้เหี้ยมันซูมตั้งแต่กลางมาเลยแหวน <laughs> ซูมดินด้วย เอาละครับจังหวะนี้สะบัดเมาส์ไปครับจังหวะนี้ สุดยอดนะครับผม
อยู่ไหนอยู่ไหนวะ
เขาเพื่อนกำลังเดินเข้า B short ครับจังหวะนี้เล็งพื้นด้วย เล็งพื้นนะครับเล็งพื้นนะครับ โปรใครจะดีกว่ากันครับจังหวะนี้
อี
นี่เรียบร้อยครับผม มาเลยครับ สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โห
โอ้
ถูกแบนถาวรวะใครถูกแบนวะ
ใครจะเล่นก็เล่นนะทุบหัวน้องเลย อุ้ย
ถูกแบนถาวร
โดนแบนตั้งแต่โปรไฟล์แล้วมันไม่ต้องมานั่งรอดูหรอกมันโดนตั้งแต่โปรไฟล์แล้ว
ของจริง กูจะตามพี่คนนี้ไปดีกว่าวะ แวน ดูมันเดินดิไอ้เหี้ยไม่ธรรมชาติเลย
บีฮอปบีฮอปบีฮอปเรื่องบีฮอป โปรไม่แพงอยู่โดนแบนง่ายไหม ดูพี่เขา
ดูนะ
ยิงทะลุยิงทะลุทะลุซ้าย มันส่องนั่นอยู่บัสมันส่องหลังอยู่ ดูมันดูมัน ชี้ยิงทะลุ โอ้ไม่
เหี้ยไอ้สัส ไอ้แหวนดิ
เว้ย
โอ้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย เป็นไงแล้ว
รีพอร์ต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 ซ้ำ report ซ้ำ อย่าโอ้ยนี่มีที่ยืน
ไอ้สัส
เหี้ยเกมเหี้ยนี่มันนรกส่วนหมาเลย
กูจะเล่นยังไงกับเขาดีวะเนี่ย
ก็เลยว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีใครเล่นอะไรเหี้ย
หลบไปก็ไร้ค่าแหวน
ไปกลางไปกลาง
สมมติมึงดูดิ
โอ้โห
เราไปดูโปรต่อครับ ไปแล้วครับโดดครับโดดโดดดินยิงดินยังไงก็โดนอะมา ต่อให้ก่อนด้วย ไม่รอด
เน้นเน้น เน้นเน้นเน้นเอาเน้นเน้นหัวเลยนะฮะ
เขาจังหวะนี้เขาโดนครับ
แบบไม่มีเหตุผลแต่ครับเข้ามาล่า
ยิงพื้นยังตายอ่ะกูงงเลย
อื้อหือบาส
วางเหรอ วางเหรอ
บาส
วางเหรอ
อืมอืม report profile สักทีนี่
ใครวะกูดิแหวน
I'm defusing the bomb.
ไอ้สัส
report profile report profile จะจบแล้ว report profile
กูละเชื่อกูไม่ต้องหลบด้วยแหวนกูหลบไปอยู่ไม่ได้ไอ้เหี้ย ต้องอยู่มุมที่ไม่ยิงทะลุถึงจะไม่ตาย
โอ้เยอะมาก
27 คิว
Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life.
ชีวิต ติดโปร
Throwing smoke. Incendiary out.
ผมเตือนแล้ว แต่เขาเตือนกว่า
ไอ้เหี้ยพวกนี้มันเล่นแบบเนียนๆไม่ได้อะ เอาอะไรไปสู้แหวนไอ้สัส
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยไปแล้วมา
กูตามพี่จีนเดี๋ยวมึงไปดูพี่จีนไป
มีล้มมาร์คเฮ้ย
เฮ้ยโปรล้มเหรอ
มึงปล่อยดิ เออ เปิดสู้แล้วเปิดสู้กันแล้ว
หลบไปก็มีความหมายอะไร
โอ้ยเดียน
ดูดิ โปรปะทะโปรนะครับ ศึกนี้
Easy, easy, brother.
จะ
<laughs>
กูไม่ต้องซื้อก็ได้มั้งปืนอะแบบกู เดินตามเลย
Let's show them who we are.
ดูมันเดิน ก็ไม่ smooth อะทำไมวะ
Grenade out. Grenade out. Throwing a grenade.
โอ้โหบัส
ดูชัด
เฮ้ยมันเอาหมดเลยอะคือมันโปรทุกตัวไอ้สัสบัส ไอ้เหี้ย
ได้แค่นั้นแหละแหวนนะ
นี่โปรทุกตัวเลย
Exit, exit,
เหี้ยมีแต่เขาโปรย
exit. Look me, exit.
ไอ้เหี้ยกูยังไม่เคยเจอเกมไหนมันจะโปรพร้อมกันทุกคนอย่างนี้เลยอะ
กูไม่ซื้อเอาปืนอะ
Go, go, go.
มันจะเห็นเป็นมุมมองมันจะเห็นสีไหม หรือว่าเห็นชื่อไหม
ไม่ หมุนนะเข้าใจปะ
โดน
เข้าใจปะว่าเห็นตัวเองหมุนนะบัส
อ๋อ เฮ้ยมันโปรเราตายไอ้เหี้ยเราลุมไงเนี่ย
มันเหลือตัวเดียวแล้วบัส นี่ไง
บอกเราอย่าพีคไม่ได้หรอก
นอนเราโดนพลิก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 เวทเดม มันมามันเข้าเองมันเข้าเองมัน
Laying down smoke.
โอ้ยเหี้ยโอ้โห
โอ้โห
เจ้าอะไรมาเล่นวะ
เฮีย เฮียกูไม่เล่นแล้ว พอเลิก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 เกมลบเกมลบเกมไม่เอาละไม่เอาละ เล่นไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยมันไม่มีฝีมือไอ้สัส
มันกลับมาเสมอแล้วเนี่ย
อืมกลับมาเสมออย่างเดียว
ตัดโปรยังไงวะ
ทำไม่ได้ไอ้เหี้ยโปรโหดเลย คือมึงโผล่มันยิงอ่ะ มันตั้งไว้เลย เข้าใจป่ะ อืม
มันซูมรอกูอะ
เพื่อนมึงอะเดินยิงเลยป่ะ
โอ้โหมันเป็นไปไม่ได้วะ
ดูดิ
เป้าใครจะโดนก่อนแค่นั้นแหละ
อืม ประมาณว่าอยู่ในวงอ่ะ
โอ้โห
ไม่ไหววะ
ขึ้นแรงเฉยไอ้สัตว์ มันไล่แล้ว